ตีสิบเดย์ ไปดูอันดับสองก่อนครับ
ค่ะ อ่ะ ได้แก่ราศี เมษค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ
น่าจะแย่สุด
แนะนำให้พิจิกกับตุลเนี่ยเตรียมยาดมไว้เลยนะ เพราะว่าลุ้นไม่ใช่ลุ้นธรรมดา
โอ้โห เพราะ
โอ
ฟ้า
ว่าห่าง
้
กับเหวเลยนะ
กันมากเลยนะคะ
ฟ้ากระเหวนะฮะ
อ
ฟ้ากับเหวเลยนะ
ืม
ดีอันดับหนึ่งกับแย่อันดับสิบสองบ๊วยสุดนะครับแต่ตอนนี้มาดูอันดับสองก่อนแม่ดีขึ้นเรื่อยๆเชิญครับราศี
ค่ะ ค่ะ เมษค่ะ
เมษครับ
อ่านะครับราศีเมษเนี่ยนะครับเป็นราศีที่มฤตยูเข้าคือการเจอมฤตยูของราศีเมษเนี่ยโอ้โหบางคนบอกว่าห้าเก้านี่เป็นปีที่จดจำเหมือนกัน
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเจอแต่เรื่องหนักๆร้ายๆแย่ๆมีปัญหามีความวุ่นวายในชีวิตเยอะนะครับพอมันมีความรู้สึกที่แย่ติดลบขนาดนั้นเนี่ยแต่พอมาเจอดวงดาวในปีหกสิบเนี่ย
ค่ะ
เมษเนี่ยเริ่มดีตั้งแต่มกราเลยนะ
โอ
โอ้โหข้นาดนั้นเลยเชียว
ไม่ได้ไปเริ่มที่กลางปีอะไรเหมือนเหมือนราศีอื่นนะฮะ
คือดีเริ่มต้นปีก็ดีเลย
อืม
มกราปุ๊บเนี่ย เมษก็ซัดมีข่าวดีมาเลย
ค่ะ
ราศีเมษจะเป็นราศีที่มีเสน่ห์มากในปีสองห้าหกศูนย์เช่นมีคนมาจีบมีคนมาชวนไป
อืม
อืม
ทำงานอ่ะคุณย้ายไปอยู่ที่นี่ไหมคุณมาทำอันนี้ร่วมกันไหม
ค่ะ เนื้อหอมว่างั้นเถอะค่ะ
อ่ะเนื้อหอมนะครับร่วมหุ้นลงทุนเซ็นสัญญานะครับหรือถ้าเกิดใครที่เป็นวัยเริ่มต้นชีวิตอ่ะอาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้นะครับมีการเริ่มต้นความรักครั้งใหม่หรืออะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดาวดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา
ค่ะ
นะครับอุปสรรคปัญหาจะคลี่คลายฝากนิดเดียวตรงที่ว่ามันจะมีความวุ่นวายภายในบ้านภายในครอบครัวนิดหน่อย
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
อืม
เรื่องในบ้านนะครับ
เรื่องในบ้าน
บางคนอาจจะเป็นแค่น้ำรั่วท่อประปาแตก
อา
คือแบบโอ้ต้องซ่อมแต่ซ่อมแล้วไม่หายสักทีนึง
อืม
นะครับบางคนไปลงถึงขั้นปัญหาภายในครอบครัวสิ่งที่แนะนำนะครับด้วยความที่เป็นราศีแห่งดวงเมืองนะครับก็ยังคงแนะนำนะครับว่ามีโอกาสก็ควรจะไปไหว้หลักเมืองนะครับแต่นี้คุณผู้
ค่ะ ค่ะ
อืม
ชมที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะเดินทางไม่สะดวกนะครับคุณก็ไปหลักเมืองในจังหวัดของคุณก็ได้
ค่ะ อ๋
ครับ
นะครับดังนั้นราศีเมษอย่าประมาทนะครับดวงคุณดีนะครับก็ใช้จังหวะที่ดีในปีนี้นะครับก็คือในปีหกสิบเนี่ยนะครับให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะครับจะเป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญของชีวิตแต่ละคนแต่ละภาวะมีเรื่องไม่เหมือนกันนะครับแต่ก็เชื่อว่าผลลัพธ์ของการตัดสินใจก็จะเป็นผลลัพธ์ในทางที่ดีสำหรับราศีเมษ
อ ค่ะ อา ค่ะ อืม
อืม
อ๋อ
เคล็ดตัวเลขในการทำบุญฮะ
ค่ะแหมถามเองเลยนะคะเอ๊ะ
ราศีเมษเนี่ย นะครับ
ราศีวีทีหรือเปล่าคะเนี่ย เมื่อกี้ไม่ยอมบอก
จริงๆเรื่องนี้เป็นคำถามแรกเลยดีกว่า
อะฮะ
คือถามปุ๊บเข้ามาราศีปุ๊บนี่เรามาจัดสิบสองราศีแล้วฮะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ขอตัวเลขเลย
นะครับ
เตรียมจดเดี๋ยวลืมเดี๋ยวลืม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวลืม
นะครับเลขประจำราศีเมษเนี่ยคือเลขสาม
เออ อืม
เลขสาม
นะครับเลขสามเป็นเลขที่ดี
ตัวเดียวเลยเหรอคะ
แล้วก็มีดาวพฤหัสที่เข้ามาด้วย
พฤหัส
อ่
อ่าก็คือ
คือ
า
ห้าและก็สิบเก้า
นะ โอ
อ่
อ๋อสาม
้
านะครับมีหลายตัวหน่อยนะครับอ่าเป็นเลขที่ที่เหมาะสมสำหรับราศีเมษ
แล้วก็สิบเก้าโอเค อื ม
เอาละครับสามห้าหนึ่งเก้า
อ่า
โอ้โห
ไม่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 ตัวเลขเคล็ดเคล็ดอ่ะสามห้าหนึ่งเก้า
ทีนี้ อ๋อสามห้า เออ
ตัวเลขนั่นก็คือตัวเลขสำหรับเคล็ดในการทำบุญนะฮะทำบุญด้วยของสามสิ่งห้าสิ่งหรือสิบเก้าอย่างว่างั้นนะครับ
ตัวเลข <chuckles> เคล็ดในการทำบุญ ค่ะ